สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอย3นอยชุดโค้งสุดท้าย6คู่เน้นๆมาฝากนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ คำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปนะคะ พี่น้องจ๋า มาชมกันเลยค่ะ สามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะให้6คู่เน้นๆนะคะ พี่น้องจ๋าคัดมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี 99 นะคะ 94 34 12 42 แล้วก็ 62 นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ 94 62 นะคะ แล้วก็ 34 ค่ะ ใครชอบเหมือนน้องหวึงไหมคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครชอบตัวอื่นก็สามารถเลือกได้นะคะ พี่น้องจ๋า ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อาจจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะ อย่าลืมนะคะว่าแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปไหนมาไหนก็ลำบากหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมใส่แมสพกเจลด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ